Let me go ปล่อยมี่ไป ค่ะตื่นเต้นมากทุกคน
อืมอร่อยอยู่
เฮ้ยสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยว จะไปเดินป่ากันนะครับ ก่อนอื่นเลยตอนนี้ประมาณตี 3:30เราก็จะติดแท็ททูกัน ก่อนนะ โอเค แล้วก็จะแต่งหน้า นี่นะคะเราก็ซื้อตั๋วแล้วนะคะ ค่ะตื่นเต้นมากทุกคน เย้ เราถึงกันแล้วครับ
อยากถ่ายรูปคู่กับรถไฟอ่ะ
สถานีขุนตาลก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่ถูกต้องครบถ้วน
Hello guys. Today we are going to ดอยขุนตาล
เย้ เราไปดูกันนะคะว่าเราจะเดินถึงยอสี่หรือเปล่า แต่เราเคยเดินดอยอังกามาแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่
คุณเป็นไง
แมวอ่ะ
ป่าแรกด้วยเนาะ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะพอไปได้ปะพักเลยได้ไหม
โอ้ยเอมี่เดินนำหมอ
พักเลยได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวเอมี่ก็นั่งเดินนำนะ
ล้างหลัง
อยู่ท้ายสุดละ
ล้างหลังล้างท้าย เออจริง เราควรยืดสักนิด แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะ
โหถึงอันที่สูง
ไปถึงยอสี่เลย
ใช่
ยอหนึ่งก็
ยอสองก็พอแล้ว
อุ้ย
เอาที่มันมีป้ายพอ
ไม่เอาไปยอสี่มาก็มาแล้วมายอสองอะไรหรอ
ใช่ ตอนนี้เราเดินนำนะเพื่อนๆ เดี๋ยวสักพักเราจะเดินล้างท้าย ตอนนี้เริ่มหอบละ
เอมี่ก็เดินเร็ว
จริงๆอะคนออกกำลังกายก่อนมานะพี่เนาะ
ใช่
แต่ว่าเราไม่ได้ทำ แล้วก่อนเดิน เราก็ไม่วอร์มด้วย คืออืดเกินอะจริง ๆ เปล่า รีบ ไปกันต่อ ไปดูกันนะเพื่อนๆ ว่าเส้นทางมันจะเป็นยังไง
เส้นทางตอนนี้ลำบากมาก
เราเจอป้ายแล้ว
พี่ระวังเท้าพี่เป็นแก้วนะ
ป้ายแรก ไหนอะ เย้ เหนื่อยอะ ป้ายแรก ไม่เป็นไร เพื่อนๆจริงๆเราพูดไปเยอะแล้ว แต่ว่า เราลืมกดถ่ายนะ ข้างหลังเป็นหมานะเพื่อนๆอย่าไปสนใจ
โอ้โหข้างหลังเป็นหมาว่ะ
คนปากไม่ดีนะ เป็นหมาหมดเลยว่ะคนเนี้ย ไอ้ไม่พูดนะ
พี่ไมตี้ พี่ไมตี้พูดไป เหนื่อยอ่ะ พอแล้วไหม
ไปทุกคนกลับกัน
เพื่อนๆ
ไม่ชอบเลยอ่ะเรากันอ่ะ
เราไปดูกันนะ
เพราะว่า
นี่บรรยากาศ ธรรมชาติให้ชีวิต โปรดอย่าคิดทำลาย ป่า โอเค เพื่อนๆต้องระวังนะ มันเป็นทรายค่อนข้างที่จะลำบาก เราเริ่มรู้สึกว่าพอแล้วนะเพื่อนๆ
พักที่ยอ
คนนี้ชื่อพี่มิวนะเพื่อน
ไหม
สวัสดีค่ะ
กิน
ไปสิ
นี่อันนี้พี่ไข่นะเพื่อนๆอีกคนนึงคือชื่อฉิงนะอีกคนนึงคือ พี่มิ้นท์นะ เพื่อนๆชอบใครก็อย่ากดไลค์นะ
วันนี้จะพาเมียนไปกินค่ะ
เพื่อนๆเราค่อนข้างอ้วนนะ เลยเหนื่อย สักพักเราจะสไลด์ลงนี่
ไม่มีใครพูดนะ
ว่าตัวเองเนี่ยเจ็บน้อยสุดละ เพื่อนๆเราอยากถอดกางเกงไว้ตรงเนี้ย เราเริ่ม โอเคพอ เราไปเจอกัน สักที่หนึ่งตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะเพื่อนๆไป หลุดหมด
หนักนั่งไม่ได้
เราเพิ่งจะถึง
ขึ้นมาแหละ
มันไปสบายมากเลย
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ทางไปยอสองนะคะ ก็คือไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเหนื่อยนะคะ นี่ ตอนนี้เรากำลังนั่งพักกัน แล้วก็ถ่ายรูป เราไปดูเพื่อนๆเราถ่ายรูปกันนะคะทุกคน นี่เลยเพื่อนๆเราถ่ายรูปอยู่ พี่มิว say hi หน่อย
สรังเฮโยเตะ
<laughs> พอก่อนเนาะ นี่นะคะ
อันนี้ใคร
แล้วก็จะวิ่งเทรลกันนะคะ แกล้งเฉยๆค่ะวิ่งไม่ไหว
นี่ถ่ายให้หน่อย
แปลกเปล่านะคะเพื่อนๆ เดินต่อกัน
อ๋อ มีแรงยกแล้วเว้ย
<laughs> มีแรงนะคะ ไป วิ่งเลยมันล่ะ
วิ่งน่าจะไม่ไหวนะ เดี๋ยวเองเดินเลยแล้วเองเก็บกล้องแม่
<laughs>
ตามรอยเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าคืออะไร
นี่นะไม่ใช่เพื่อนเราคนเนี้ย
เอมมี่
คนเธอเพื่อนใครคะ
เราเพื่อนเธอไง
หยุด <laughs> หยุด
เป็นลาดยางเลย
เป็นไงบ้างคะวันนี้
วันนี้เหรอ อุ้ย ไม่จ๋อย
อ่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของ นางสาวฉิงนะคะ เพราะว่านี่ไม่ใช่ป่าแรกของเขานะเพื่อนๆ นี่คือป่าที่สองของเขา
ของเธอด้วย
ซึ่งป่าแรกของเขาเนี่ยคือมันโหดมาก เพราะฉะนั้นเราไปสัมภาษณ์กันเลยว่าป่าสองของเขาเนี่ย เขารู้สึกไงบ้างอะคนแรกเลย
รู้สึก เหนื่อยเนาะ พรุ่งนี้ไปกันต่อวันนี้สนุกมาก เอมมี่ก็สนุกมีแรงยกกล้องแล้ว
<laughs> มาข้าจะถามเอง นึกถึงสัตว์สามชนิดพูดไวๆห้ามคิดหนึ่ง
ลิงหมาไก่
โอ้ยทีละอย่างหนึ่ง
ฮิปโป
มันทำอะไรอยู่
เดิน
สอง
ไก่
มันทำอะไรอยู่
ใส่แว่น
สาม
ช้าง
มันทำอะไรอยู่ เร็ว
จับหมวก
โอเคเดี๋ยวเราค่อยเฉลยนะ
โอเค
โอเคมาพี่มิวต่อ
เอาวะ
ห้ามพูดโอเค
What?
พูดสาม
Pardon?
พูดสัตว์สามอย่างนะ แบบเร็วๆเลย
I cannot. Pardon?
You
Please. What?
can you say any more three thing?
อันนี้ก็จะปลอมเป็น tourist อยู่นั่นแหละ
โอเค one thing นะโอเค one เริ่ม you
One thing about what?
about animals.
Oh, animals. Okay.
Yes. You
Just one thing.
just three thing. You don't think, you พูดเลย <laughs> โอเค one ห้าม think แมวทำอะไรอยู่พี่
แมว นอน
สอง เร็วเร็วทำอะไรอยู่
กา บิน
สาม
เป็ด
ทำอะไรอยู่
ว่ายน้ำ
โอเค พี่ไข่รู้แล้วใช่ไหมโอเคงั้นไม่ถามพี่ไข่นะ
คืออะไรอ่ะ
พี่ไข่เฉลยเลย อันแรกนะ คือมันคือบททดสอบของบุคลิกใช่ไหมอันแรกคือ สัตว์อันแรกเนี่ย คือสัตว์ที่ทุกคนอ่ะ
ฮิปโปแล้ว
ที่พวกพี่อะคิดว่าคนอื่นอ่ะ มองพวกพี่มาแบบนี้
โอ้ฮิปโปเลยกู
<laughs> ส่วนอันที่สองใช่ไหม คือ สัตว์ที่พวกพี่อะมองตัวเองว่าเป็นแบบนั้น
ไก่
<laughs> ส่วนสัตว์ที่สามคือสิ่งที่คนภายนอกมองมา
กาเลยพี่
โอ้โหช้าง
ว่าเธอเป็นแบบนั้น
เออมันเหมือนนะ
<laughs> เออ
แต่ตอนนี้ เออมันก็เข้าข่ายอยู่นะ
เออนั่นแหละ
โอ้ยน้องไม่เข้าสักอันอ่ะ
เป็นไงล่ะ โมคลิก โอ้โหเพื่อนๆ
อุ้ยเจ๋งว่ะ
นี่ไงบันได
Wow.
แย่เลยแหละทีเนี้ยเก็บกล้องดีกว่านะ
Wow. Wow, how can you think that idea?
Oh yeah.
Wow, that's so cool.
Oh yeah.
<laughs>
Oh yeah, I copy ว่ะ
I like it.
Oh yeah, but
Do you have any more?
yes, but now I don't ไม่ไหวแล้ว <laughs> My arm is oh, you help me, you help me.
It helped you right?
<laughs> Oh, thank you to help me, help me to มา help oh มา help oh. Now I think I ควรเก็บกล้องแล้ว นี่นะเพื่อนๆไม่ไหวแล้ว
Bye.
บาย ไปเจอกันที่ยอ3ใช่ไหมเอ้ยยังไม่สองเลย ไปเจอกันที่ยอ2เพื่อนๆป้า ชิลมากค่ะเพื่อนๆ ไปดูกันต่อ เย่เราถึงแล้วนะคะ จุดยุทธศาสตร์ที่2ไปกินเตี๋ยวกัน
ไม่เป็นไร
ที่ฐานกัน นี่นะคะ เรามาแวะกินเตี๋ยวก่อน อันนี้มันก๋วยเตี๋ยวอะไรนะพี่
มิงกลาบา
ก๋วยเตี๋ยวตำนาน
โกตโย
ก๋วยเตี๋ยว ตำนานของที่นี่นะทุกคน
ไอภาษาพม่าเรียกว่าโกตโย
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว อันนี้60นะทุกคน เยอะอยู่ อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อย แล้วลูกชิ้นตั้ง5
เพราะว่า
ลูกน่ะ
ใช่เพื่อนๆ ถ้ามาก็อย่าลืมไม่ต้องแวะกินนะล้อเล่น <laughs> อย่าลืมแวะกิน ให้อภัยนะ แต่ว่าเองต้องแบกขึ้นไป ถ้าเรากินสิพี่เขาน่าจะถึงละ
เปียกเยอะไหมกระแต
อร่อยอยู่ ไปละ แล้วกินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ ว่าเราจะไปยอสี่หรือว่าน้ำตกดี นี่พี่มิ้นท้อละ
ไปยอสี่ ได้ไงอ่ะไปน้ำตกดีกว่า เดี๋ยวมันแยกข้างหน้า
ผลสรุปนะคะ เราก็จะไป ยอสี่ขึ้นไปสุดๆเลย
มิงกระบา
แล้วเราค่อยลงมาที่
ตะลือเปอ ปลาหลอเต้
น้ำตกนะฮะ
ติลิติลิปลาโต
เราถึงยอ3แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่
ผู้ที่ช้าขนาดนี้เป็นของคน
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินลงไปที่น้ำตก เพราะว่าเปลี่ยนแผนนะ เพราะว่าถ้าเราไป
ไปละ ยอสี่
ยอ 4ก็คือ12โลไป กลับนะ กลับอย่างเดียว12โล ซึ่งเราไม่ไหวแน่นอน เพราะว่า
ก็เลยเลือกทางชันๆ ไหนหันกลับกล้องดิ
ใช่เพราะ คือแบบ
Oh my god
ดินมันไม่ใช่ดินแน่ๆเนาะ
เออมัน
แล้วมันจะล้มอ่ะ
ไหวไหม ได้ละ
นี่นะเดินลงอีกยาวไกลเลยเพื่อนๆขาเราไม่ค่อยไหวแล้วสักเท่าไหร่ นี่รายงานสถานการณ์นะตอนนี้เหลือเราสองคนอยู่ข้างหลัง
ใช่
เพื่อนๆไม่รอกันนะซึ่งเรากำลังลงไป
สรุปก็คือฉันกับเอมี่อยู่ข้างหลังสุดเลยข้างหลังก็ไม่มีใครอีก
อาการเป็นไงบอกเพื่อนๆ
อาการก็คือขา
นี่นะทางเดิน คือมันหนักจริงทุกคน แนะนำเลยอย่ามาลองล้อเล่น
ตาเองดูในมือถือไม่จะตก
โอเค
ป้าน
โอ้ยโอ้ยหมาเราบดแล้ว
ระวังลื่นนะ โอ้ ทุกคน
ยังมีอีกยาวไกล
ใกล้แล้วพี่ใกล้แล้ว ใกล้จะได้ไปโรงพยาบาลแล้ว
สะโพกเคลื่อน บอกตรง
จะร้องไห้แล้ว
โห
โอ้ยทำไมทาง
ไหวนะทุกคน
ไหว
ไหวกี่โมง
บอกด้วยเว้ยจะมีเห็นน้ำละเริ่มเห็นแววละ
สรุปอันนี้คือข้างบนอยู่
ลำธาร
ลำธารน้ำตกยังไม่ใช่
น้ำตกยังต้องขึ้นอีกนี่ตาย
โอ้โห
ผมขอพักก่อนเลยนะอุ้ยระวังมันเกี่ยวกระเป๋านะ
ไม่เหรอน้ำตก
เสียใจแย่เลยนะถ้าเป็นแบบถ้าเป็นเงี้ย
กระโดดลงน้ำเลย น้ำตกเหรอ ยากเหรอ
อีกไกลเหรอเนี่ย
น้ำตกเหรอ
โอ้โห จุดแรกนะคะเรามาถึงลำธารคือน้ำเย็นมาก ก็โอเคอยู่ น้ำตกมีใส่เนาะ
เหรอ
ไปกันต่อฮะ ทางคือแบบ
ว้า
เออ คงต้องถอดถุงเท้ากับรองเท้าแหละ
เอ็งใส่แว่นยัง
ยัง กลัวล้มอ่ะ
โอ้ยอยากลงไปเล่นตรงนั้นเนาะน่าจะแบบโคตรเย็นอ่ะ
เฮ้ยลองได้นี่นะ
ลงได้เหรอไปเล่นเปล่า
ลองได้ พี่เขาไปกันหมดแล้วเหรอ
ที่เขากลับแล้ว ไม่ใครอยากเล่นน้ำเหรอ
ข้าก็อยากเล่นอยู่
โอ้
นี่แหละมั้ง เราเจอดอกไม้แล้วเพื่อนๆสวยมาก นี่เลยจิ๋วมาก แต่ว่าไม่ควรเด็ดนะ
เสียงพี่
เราเดินมาตั้งนานนะเพื่อนๆ
น่ารักมากคาวาอิมาก
เพิ่งจะถึงป้าย
เดี๋ยวพี่คาวาอิมาก
ทางลงน้ำตกคือ
น่ารักใช่
ไกลมาก
เหมือนตุ๊กตา
นี่
เฮ้ยจุ๋ยอ่ะมันไม่ใช่แบบนี้แต่มันน่ารักกว่านี้
นี่นะเราก็กำลังจะลงไปที่น้ำตกกัน ก็คือนี่ ก็จะเป็นบันไดนี้ ก็แค่ยุด คือนี่ป่าไผ่ โอเค ลงไปกันนะโหทางคือแบบ ค่อนข้างที่จะ อุรังอุตังนะเพื่อนๆ นี่ไม้ไผ่สดมากเพื่อนๆคือสีมันสดมากเย็นมาก ลงไปกัน
อันนี้ลงไปน้ำตก
สวยอยู่นะเพื่อนๆนี่เราเห็นร่องรอยแล้ว ไปให้ดู
ที่แบบว่า
เห็นไหม
ไอ้ไก่เอาปูมาทรมาน
ก็คือสวยอยู่
ที่แบบมาเดินอยู่นะ เฮ้ยอันนั้นคือถ่ายตอนเดินใช่ไหมเนี่ย
แต่ว่าแอบดูตลอดนะ นี่ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ ระวังนะ
พี่มิว
หลังจากที่เราเซลฟี่ที่น้ำตกนะฮะ ไป 3,000 ล้านรูปเสร็จ แล้วก็กำลังจะเดิน กลับไปยังอุทยานไปขึ้นรถไฟกันนะครับ นี่เลยทางเดิน ไม่ไหวจริง นี่นะคะจะเป็น ทางขึ้นไปยังอุทยาน ชันมาก เหนื่อย
สัญญาด้วย
ตอนนี้เราก็ยังเดินไม่ถึงไหนนะเพื่อนๆเอ้ย คราวหลังก็ไม่ต้องมานะเอ้ย
ไม่ไหวแล้วเว้ย
ที่บอกพรุ่งนี้จะไปก็คืออาจจะยังนะหรือเปล่านะ
ไม่ได้นะ
ใกล้ละใกล้ละ
ใกล้ละใกล้ละ
เออก็จะเจอบันไดเลื่อนละ
กี่โมง อุ้ย
ย่า เจอที่นั่งสักที คือตอนนี้นะคะสถานการณ์คือแดดแรงมาก ถึงขั้นมากสุดๆก็เลยต้องใส่เสื้อกันหนาวอย่างนี้นะเพื่อนๆไม่งั้นผิวจะไหม้ เหมือนรอบก่อนนะ
เอาไม่มีความแข็งแรง
ลุกวันนี้คือ อีอย่างนอ โอเค ไปก่อน เดี๋ยวตกเหวนะ จนป่านนี้นะคะ เราก็ยังไม่ถึง ที่อุทยาน ที่เราลงชื่อกันสักทีนะเพื่อนๆคือฝ่าเท้าตอนเนี้ย กลายเป็นอะไรไปแล้วไม่รู้ ปวดตดมาก
ถ้ามีตาทิมนี่ก็คงดี
เนาะ ณขณะนี้ ความรู้สึกคือในหัวมีแต่คำว่า ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร ฮะ ทำอะไร แต่โอเค เจอกันทริปหน้า คืออะไร ไม่คือ อยากเดินนะ แต่ว่าร่างกายมันไม่ค่อยรับได้สักเท่าไหร่ คือมันแบบว่า <laughs> มันเหนื่อยง่าย เพราะว่าเราอ้วนนะทุกคน แต่ดีนะมีคนรออยู่ เคเปล่า
แม่เอมี่เอาแสงสว่างเห็นแล้วนะ
โอ้โห ทำทานนะเพื่อนๆเฮ้ย
จะได้เป็นยูทูบเบอร์แถวบ้านเพื่อน
สวัสดีครับเพื่อนๆไม่ตอนนี้คือไอจี้ไม่มีแล้วไง
อันนี้ที่ออกหมดแล้ว
รับรองเดี๋ยวข้าลงไปคลิปล้านวิวแตกอะ ล้านหนึ่งอะ
เรายังไม่
ร้านหนึ่งเหรอ
เดินยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะ
10 คนที่คุณดูป่ะ
แค่แม่ดูคนเดียวก็ หมื่นแล้วอะ
ถึงแล้วตัวเขาอยู่ตัวตัว
เพื่อนๆตอนนี้นะเราเดินเลียบมาคือแบบมันไกลมากนะแล้วอยู่ๆเดินขึ้นอีกละ เหนื่อยมาก นะ นี่ ขึ้นแค่นี้ยังเหนื่อย <sighs> ไปกันต่อครับฟู มีดอกไม้ด้วย
ไหวไหม
ในที่สุดเราเดินมาไกลมาก <laughs> เราเจอป้ายแล้วเพื่อนๆนี่ ที่ทำการอุทยานดอยขุนตาล ในที่สุด <sighs> สักทีนะ มีป้ายแต่ไม่รู้ว่าจริงๆมาอีกกี่เมตร คือ เดินกันต่อไปช่ำๆเลย อ่ะ คือ เดินช้าอ่ะ เขาไปถึงนู่นแหละ รับตาแหละ เดินต่อ เดี๋ยวถ่าย บรรยากาศให้ดูเพื่อนๆเราไปเจอกันที่ อุทยานเลยดีกว่า เพราะว่ามันเหนื่อยมาก ช้าๆดิพี่ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วที่ถนนใหญ่ ก็คือหลุดจากป่าแล้วนะครับทุกคน สักทีหนึ่ง
ยังไม่ถึง
ถึงที่ถนนแล้วนะคะ
เดินไปสัก10 กิโล
ว่าวันนี้แบบชิลมากเลยเนาะไม่เหนื่อย
มันไม่ร้อนด้วยแหละ
ใช่ ไอ้ดอยนั่นดอยนางฟ้ามันร้อน
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเรา
ใครอ่ะ
นั่งพักอยู่ กำลังรอ
พวกเราก็กลับมาถึงจุดพักแรมนะคะ
ทางแยกที่มันเป็นทางเดินแล้วมันจะ
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเรากำลังจะเดินลงไป ที่สถานีรถไฟนะคะ
ใส่แว่นไฟ
ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่ข้างล่างนะคะเพื่อนๆในที่สุดนะครับพวกเรา
พี่มิวกี่กิโลอ่ะ
ถึงแล้วนะครับ
พี่มิวกี่กิโล12
โอ้ my gosh
เอาไปขายทำนี่รู้สึกตัวเองเป็นซอมบี้อ่ะพี่
ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้รู้สึกไงบ้างหลังเดินเสร็จ
นี่ที่เราเดิน
โอ้โห
โอ้แบบ
กี่โลพี่
12 โลครับ
12 โลกี่ชั่วโมง
3 ชั่วโมง 49 นาทีโอ้สุดยอด
สองคนนั้นยังไม่ลงมาอีกเหรอ
ใช่เหรอแค่ 3 ชั่วโมงเหรอ
สอง
มัน
เรานะคะเดินเสร็จแล้วเราจะไปจองตั๋วรถไฟกลับกันนะคะ
Let's go.
อันยอง